มันก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะอยู่ดีๆก็มาตาย
อืมแม่คิดว่ามันเป็นคราวเคราะห์ของลูกเราไหมหรือยังไงคะแม่
มันก็มีส่วนค่ะ
อืม
เขามีครอบครัวแล้วไหมคุณแม่ครับ
ยังค่ะ
อืมปกติก็จะเป็นคนแบบดูแลพ่อแม่ส่งตังอะไรอย่างงี้ให้แม่ไหมคะแม่
ยังโสด อยู่ที่บ้านค่ะช่วยกันเพราะอยู่บ้านเดียวกัน
ขออนุญาตถามลูกคุณแม่อายุเท่าไหร่ครับ
อืม
สามสิบค่ะ
สามสิบ
ค่ะ
ไม่มา มาเห็นสภาพจริงของผับที่ลูกมันเล่นเนี่ย เห็นว่าทางเข้าออกมันก็น้อยมาก แล้วมาดูจริง ๆ แล้ววันเนี้ยคิดว่าติดใจอะไรไหมกับสถานที่ครับ
เดี๋ยวขอจัดเรื่องลูกให้เสร็จก่อนค่ะเพราะว่ามีหลายๆคนที่เขาอยู่ที่โรงพักเขาก็เป็นเหมือนเรา
ค่ะ
ก็เป็นนักร้องเออเป็นคีย์บอร์ด ที่เสียชีวิต เพื่อนนักร้องไงเขาอยู่ที่โรงพักค่ะ
อืมแต่เมื่อกี้คุณแม่ได้เดินดูคร่าวๆบ้างไหมยังคะคุณแม่
งั้น มารอบสองอะค่ะ
อ๋อรอบสองแล้วรอบแรกมาตอนกี่โมงคะแม่
ค่ะ เดี๋ยว มาก่อนชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆเนี่ย
เมื่อกี้ อืมตอนนี้
เดี๋ยวไงก็ ขอจัดการเรื่องลูกก่อนค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ายัง น่าจะทั้งวัน
แสดงว่าเดี๋ยวได้เดินทางไปที่นิติเวชคุณแม่ได้ถามเพื่อนเขาไหมครับเมื่อคืนตอนที่จังหวะช่วงเกิดเหตุเขาทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะครับ
ค่ะ อืม
เขาร้องเพลงอยู่
ครับแล้วเขาไม่ได้หนีออกมาหรือยังไงคุณแม่
อ๋อ
เขาไฟมันขึ้นตรงเขาว่าเขาบอกว่ามาขึ้นตรง หัว พอดี
อืม
ไฟขึ้นตรงตรงที่เขาร้องเพลงพอดีแล้วเพื่อนก็เห็นแล้วยังไงต่อตรงเขาเล่าอะไร
ใช่ค่ะ ไม่เพื่อนที่ไม่ได้เห็นแต่เขาฟังจากไหนไม่รู้เขามาบอกเขาบอกแบบเนี้ยแล้วมันก็ไวมาก
อืม
แล้วก็เลย
เพราะว่ามันเป็นโฟมเป็นอะไรเนี่ยค่ะ
ปกติจะร้องแต่ที่โล่งที่
ใช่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 
outdoor ใช่ไหมคะนี่คือครั้งแรกเลยไหมที่มาร้องแทนแล้วร้องใน ผับปิดแบบนี้คุณแม่
ไม่ทราบอะค่ะ
อืมแต่ปกติจะรับงานข้างนอกร้องข้างนอก
ไม่ทราบ ก็รับ รับหมดอะค่ะไปแกลงเขาก็ไป
อืมแล้วคุณแม่รู้ไหมคะว่าที่นี่แบบมันแบบ มันมีทางเข้าออกอะไรยังไงหรือว่า แถวนี้เขา
ไม่เคยมาไม่รู้ค่ะค่ะ
ไม่เคยมาเลย แต่คุณแม่ก็รู้ว่าที่นี่ณจุดนี้มันมีสถานบันเทิงไม่เลย
อืม ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เลยอืม
แม่ครับอยากเรียกร้องให้ผู้ประกอบการรับผิดชอบยังไงบ้างเห็นบอกว่าประตูข้างหลังเนี่ยมันจะเปิดไม่ค่อยได้หลังจากที่นักร้องเข้าร้านนะครับ
อันนี้ ขอ ตอบตอนที่ว่ารับทำเรื่องลูกให้เสร็จก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้
อืม
มองตรงยังพูด ไม่ถูก
คุณแม่ช็อกไหมคะแม่
แต่ยังไงก็ต้องมีคนรับผิดชอบ
ค่ะ
นะครับ
แม่คะ ความรู้สึกว่าลูกชายมารับงานแทนคนอื่นนะคะแม่ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตอะ
เพื่อนเขาแจ้งมา
คุณแม่รู้ตอนกี่โมงคะแม่คุณเพื่อนเพื่อนเขาโทรมาบอกคุณแม่ใช่ไหม
ตีสี่กว่า
ตีสี่ตอนนั้นคุณแม่หลับอยู่
ค่ะ
ปกติเขาเล่นประจำที่นี่ไปคุณแม่
อืม
ไม่อะ
คือเมื่อคืนมาแทนคนอื่นเขา
ค่ะเขาร้องอีกที่หนึ่งแล้วก็ มาแทนคนนี้เขาว่าป่วย
อืมก็จังหวะพอดีมาแทนเมื่อคืนพอดี
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ อ่ะเพิ่งมา
วันนี้คือมาเอารถของลูกใช่ไหม
เอารถไปก่อนค่ะเพราะว่า
อืมแล้วตอนนี้ลูกชายคุณแม่ก็คืออยู่ที่โรงพยาบาล
อยู่ที่ มูลนิธิค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เขาจะเอาเข้ากรุงเทพ
อืมคุณแม่ไม่ได้นอนเลยทั้งคืน
อันนี้จะไปโรงพัก นอนอยู่ค่ะเขา
ค่ะ
แม่
ตอน
แม่คะที่บอกว่ามารับมารับงานแทนเพื่อนลูกชายได้พูดอะไรไหมคะก่อนก่อนที่จะมารับงาน
ตอน
ไม่อะเป็นปกติอยู่แล้วเพราะว่าเขาออกไปร้องเพลงทุกคืน
ที่นี่คือเหมือนลูกชายมาครั้งแรกไหมแม่หรือว่าเคยมา
ไอ้ครั้งแรกไหมไม่รู้ค่ะแต่ว่าเขา มาแทนอะต้องเพื่อนเขาจะรู้ดี
อืม
ตอนที่เขาออกจากบ้านมาที่ตัดสินใจที่จะมาร้องเพลงอะแม่ก็คือมีอะไรที่เป็นลางสังหรณ์ไหมว่าเนี่ยมาแล้วก็เขาจะเจอเหตุการณ์แบบนี้
ไม่ค่ะไม่
อ๋อ
ไม่
คุณแม่ได้ได้ได้คุยกับกับน้องครั้งล่าสุดนี่คือตอนกี่ทุ่มอะไรยังไงไหมคะที่ได้คุยกัน
ช่วงหัวค่ำอะค่ะ
อ๋อคุยกันเรื่องอะไรคะคุณแม่
ไม่ได้คุยอะไรมากก็ เขาจะออกไปข้างนอกก็รู้ก็ถามมาแค่กินข้าวไหมแค่นั้นค่ะ
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม